สบายดีทุกคนค่อยโซลี่เนาะวันนี้ค่อยก็จะมาแนะนำเครื่องตัวนี้เลยเครื่องเติมลมอัดต,ต,ต, um ตัวละมันะของปั๊มปตทเนาะก่อื่นแล้วก็เข้ามือมือกันเลยเนาะนะวนะิธีการใส่สำหรับตัวนี้เนาเมนมีไม้บวกกับไมลนะ้ลบเนาะ้ามทีนเขาเติมรถจัดโดยทั่วไปแล้วเขาจะตั้งเป็นทีนะ่3 3 psi เนาะเมนเมนขนาดที่เหมาะสมสำหรับในการเติมยางรถเนาะ กระายยางเกิมก็จะท้อยยกข้างนี้เนาะเ้าก็จับไปเลยแล้วก็มาเสร็จมึงเซ็กมึ้หัวเนาะว่าใส่ได้บก่กมีทีใส้กับมือไง่ายแล้วมีเที่ยงแต่บีบบีบมึงเนาะว่ามันหลอกได้บอกอ่าจะสังเกตเห็นเรามีมีมตัวหลอกอยู่เนาะโอเคถือว่าใส่ได้แล้วก็ทำการเปิดฝาออกมาเลยเนาะหลังจากนั้นก็จับหัวนะ มันให้มันคง้งบีบบีเล็กออกมาเนาะแล้วก็สูบเข้าไปไปล่อยเพียงเท่านี้เนาะมันก็จะลลอกกับเกี่ยวลดของเราได้เครื่องของมันก็จะทํางานแบบอัตโนมัติเลยเนาะสูบอย่างเนียเขาแบบอัตโนมัติเลยพะว่าเขาตั้งตั้งคาไว้แล้วเนาะสามสิบสาม psi สำหรับยางลด้ากระสูบได้แล้วเนาะสูบ้แล้วมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขดังติดๆเนาะเราก็ดึงออกเลย กระเก็ตมือนะโอเคอย่างแม่น,นดีละใส่แล้วหอมกระเก็บเมียนไว่าเพื่อนคือเกานะ่าเนาะเอาไ,ไม่ไปมองเก่าเลยอ่าเพราะว่าเพราะว่าวันนี่เพื่นบริการฟรีเนาะบริการได้ตนิดตัวเองก,การเติมลงนกนะิดตนเองเนาะคอยกับหาก็เคยเื่อชื่นี้แล้วหากรู้ก็เลยมาแนะนำเจ้าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้น้ำกัน ไปที่หูแล้วกันในน้ำตื้นเนาะจากทางเข้าของปั๊มมาเนาะก็ะอยู่บริเวณนี้เนาะทางหลังปั๊มสก,กิเหมือนได้